ครั้งแรกของตอนนี้
ใจเย็นลูกจะเอาเองเหรอ
แต่รักเรามีกันตลอดเลยนะ ใช่ไหม
ตะโกนเลยลูก
โอ้ English time นี่นะ
ป้าเอา แม่เชียร์ใหญ่
International fan yeah see you tomorrow. Ah, tomorrow. Okay, see you tomorrow. See you tomorrow. Ah, yes. Oh, sorry to next time. Yeah. Okay, next time, next time. Yeah, next time. ครับ To world. When to world? Not sure. Next year, next year. I'll ooh.
หิว
I think I cannot tell, but early next year.
หล่อมากเลยอะ
Hmm?
ทำไมวันนี้เขาหล่อจังเลย
ก็พี่นัทไม่มา
Hot? No, I feel great
กล้องเราไอ้เนี่ยกล้องเราไอ้เนี่ย
right now. Yeah, you hot? You hot?
โอ้ยทับผมหน
Oh, hot as always.
ู
ช่วยสุดแล้ว
Okay, I won't deny you. Yeah. <laughs> Thank you. เหมือนหลงตัวเองไปหน่อยนะ ไม่ได้หลงนะมันแค่แกล้งเล่นนะครับ ครับ อะไรนะ อ๋อ ตอบไปแล้ว ไม่ลอยแน่นอน ครับ โอ้ enjoy eating นะ Sorry อ่า sorry นะ ชอบแซวเล่น โอ้ยผ่านอยู่แล้ว ผ่านอยู่แล้วเราไปเที่ยวเราต้องได้เที่ยว ไปแล้วเหรอ ไปไหนอ่ะ หิวข้าว โอเคขอบโทษทีนะ ขอบคุณที่มานะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ ทุกคน บ๊ายบาย เจอกันนะ เจอกันใหม่ครับ ทุกคน บ๊ายบาย กลับดีนะครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย ไหนใครจะกลับอีก ครับ ฮะ โอ้คนที่ไม่ได้มาวันนี้เหรอครับ แม็กรู้ว่าหลาย ๆ คนอยากมาแต่ว่าอาจจะมาไม่ได้หรือว่าติด อะไรต่างๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้ามีโอกาสหน้าเราก็สามารถเจอกันได้อีกนะครับ ผมก็ให้
เดี๋ยวพี่ส่งคลิปให้
ดูได้ทางแบบแฮชแท็กใน Twitter อะไรอย่างนี้นะ ใน IG นะก็ ไม่เป็นไรนะครับ ครั้งนี้มาไม่ได้ก็น่าจะก็มีครั้งต่อๆไปนะครับ ก็ยังไงก็อยากให้ แต่ถ้ามีโอกาสก็อยากให้มาเจอกันนะครับผมก็ ดีกว่า
แม่ไม่กล้าลูกแต่แม่อยากถามให้นะ
ได้เจอกันด้วย ขอเลยนะครับ
อยากถามว่าอะไร
ขอหัวใจ
น้องมาบอกว่าอยากได้กำลังใจในการตื่นมาโรงเรียน
ให้แล้วคืนหรือเปล่า
ก็ไม่กล้าลูก
ไม่ ป้าก็ไม่กล้า
ปาก็ไม่กล้า
ตะโกนเหรอลูก
ไม่แม็กเก็บไว้หมดทุกคน Yes.
Yeah, mine. อ๋อโอเค you are mine, I'm yours, like this. อ้าวครับ
โอ้ย อุ้ย เอ้ย อุ้ย เนี่ยตอนเนี้ย ตอนเนี้ยโมตอนนี้ เลยเหรอ
อะไรอะไรนะครับ
อุ้ยไม่กล้าตะโกน
Morning call เหรอครับ
โอ้ยหล่อมากหล่อแล้ว
ไอเตอร์
อุ้ยทางนี้ด้วยขอสวยทางนี้หน่อย
ครับ ครับจิ้มตา
อุ้ย
ฮะ
พี่คนนึงหายไปแล้ว
ของขวัญตัวเองเหรอ ก็
พี่คนนึงหายไปแล้ว
ให้แล้ว อ๋อไม่บอก
พี่คนนึงหายไปแล้ว
ไม่ได้ มันก็ให้กำลังให้แบบ
เหลือแค่พี่หนูแม่ไม้พี่โบ
ฮิวตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยอะไรนะครับ
พี่คนนึงก็ไม่กล้าทำแล้วก็ โหยหล่อจังเลยอ่ะ
Morning call เหรอ
โอ้ยหล่อจังเลย
Good morning อย่างเงี้ยเหรอครับ
โอ้
Good morning, have a nice day.
ยสุด อะไรอ่ะ
ตื่นไหม Wake up, wake up now, you are late. <laughs> Wake up call แบบดุดันเหรอ แบบว่า wake up ใช่ไหม โอเคหนึ่งสอง Wake up, you are late right now. เหมือนจะ พอแล้ว
ไม่ร้อนอ่ะ
ตะโกนเลยตะโกนเลย
ตะโกนเลย
แม่ตะโกนเลยลูก
มายืนเดี๋ยวแม่ทำให้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โบจะตะโกนแล้วลุกแล้วลุก
เฮ้ยเดี๋ยว
อื
ลุกแล้วพี่โบจะตะโกนแล้ว
ม หวานใจเสมอแหละ
ไม่กล้า
เอาลุกเร็ว พี่โบเดี๋ยวพี่โบพูดให้
ตลกนะ
เร็วๆนะลุกดิงั้นพี่แม็กมองไม่เห็น
ตลกเองครับ อะไรนะครับ อ๋อเครื่องเล่นดีเจแม็กเหรอครับเครื่องเก่าเอาพอใช้ได้อยู่ยังพอใช้ได้อยู่ใช่
โบดิ
ต้องกลับไปลองเครื่องอีกทีหนึ่งก่อน
เดี๋ยวให้
ว่าได้หรือเปล่า ครับ
พี่แม็ก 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 พี่แม็ก
ครับ
น้องจะคุยด้วยค่ะ
เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ
เดี๋ยว หนูเรียกสิลูก
พี่แม็ก
มดขึ้น